Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.morgan มาอีกแล้วครับ มาสอนกีตาร์กันอีกครับ วันนี้จะสอนเรื่องของดนตรีบลูแกรสแต่ผมจะพูดถึงเรื่องการนำสเกล Pentatonic ไปใช้นะครับในเรื่องของดนตรีบลูแกรสจริงๆ Country บลูแกรสเนี่ยหรือร็อกนะครับเป็นพวกฮาร์ดร็อกเนี่ยมักจะใช้สเกลหนึ่งที่เรารู้จักกันดีมากก็คือ Pentatonic scale เนี่ยนำมาใช้กับดนตรีบลูแกรสได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลยนะครับใช้ Pentatonic ทีนี้ Pentatonic scale มันคือสเกล major ธรรมดา แต่ตัดโน้ตออกไป 2 ตัว ให้เหลือ 5 ตัว ผมยกตัวอย่างคีย์ C ก่อนนะครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ทีนี้พอเป็น penta เนี่ยก็คือ 5 ใช่ไหมครับ ก็เหลือเราจะตัดโน้ตบางตัวออก มันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ ตัวที่เราตัดออกไปคือตัวนี้ 4 กับตัวที่ 7 มันก็จะได้อย่างนี้ ถ้าของเดิมเป็น C major ก็จะเป็นอย่างนี้ พอ pentatonic เราตัดออกไป ตัวนี้เอาออกไป มานี่เลย พอมาตัวนี้ออกไป มาตัวนี้เลย ก็จะได้อย่างนี้ครับ ถ้าเป็นคีย์ D ก็อย่างนี้ E ก็อย่างนี้ นะฮะ จากที่ จำฟอร์มนิ้วไว้ F จำฟอร์มให้ได้ ใช้ฟอร์มเดิมตลอดนะครับ เริ่มจาก C เนี่ย นี่คือสเกลที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับดนตรีคันทรีบลูแกรสแล้วก็ชาวร็อกทั้งหลายนี่ก็ชอบใช้กันมาก ทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้บลูแกรสก็ต้องใช้ G สมมติว่าเป็นคีย์ G G G ก็ต้องใช้ G major scale ใช่ไหมครับ G major scale major ที่เราตัดโน้ตออกไปก็จะกลายเป็น G Pentatonic scale ก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็มา pattern เดิม แต่เริ่มด้วยโน้ตตัว G มันก็มี G A B แล้วก็ D แล้วก็ E แล้วก็ G ฉะนั้นจำไว้เลยว่า ถ้าเราจะเล่น G Pentatonic scale จะต้องไม่มี C และก็ต้องไม่มีตัวไหนล่ะ ไม่มี F เอ๊ะไม่มีตัว F นะฮะ ฉะนั้นเวลาเราเล่น G เล่นไปเลย G A B C ไม่มีนะ ก็มา D เลย E F ไม่มี G เฮ้ยไม่ใช่ละ C มาจากไหนเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหมครับ มันก็ตัดโน้ตออกไป ฉะนั้นลองไปเล่นตรงไหนก็ได้ เห็นไหม ดนตรีไทยส่วนใหญ่ก็ Pentatonic scale นะฮะ ถ้าพอมาเล่น C ปั๊บ มันจะเป็น Major Scale ต้องเล่น B ต้องไปฝึกแบบนี้ครับ ไปฝึกหาจุดต่างๆว่า พยายามเล่นให้ได้ทุก position นะครับ ก็คือเราคิดไปเลยว่าถ้า G Pentatonic scale จะต้องไม่มีโน้ต2ตัวนี้คือ F และก็ C ทีนี้ก็ลูกเล่นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะไปเรียงร้อยเราไปดีไซน์กันยังไงนะครับ ก็ให้ใช้โน้ต ในคีย์นี้เข้าไปที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่ลูกเล่น ว่าเราจะเล่นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าเพลงเร็วก็ปรับไปเพลงช้าก็ปรับไป ฉะนั้นเวลาเราได้ pattern มันมาแล้วเราจะได้เข้าใจว่าอ้อ มันเล่นอย่างนี้นี่เอง มันมาจากอะไรไม่ใช่ว่าเราไปแกะโดยที่ไม่รู้ว่าที่มามันคือสเกลของอะไร แต่ทีนี้ถ้าเรารู้สเกลนะมันจะง่ายมาก ทีนี้พอเราไปฝึกเล่นอ๋อก็แค่ใช้สเกลนี้ก็ไป เห็นไหมครับ ฉะนั้นลองไปฝึกดูนะครับ Pentatonic scale ไปใช้กับดนตรี บลูแกรส